สวัสดีครับทุกคน และก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกคนไปด้วยเลยนะครับ เกือบจะ 2 ปีแล้วกับช่องเล็กๆ ช่องนี้ แต่ด้วยกำลังใจจากทุกคนที่คอยส่งให้กันตลอด ผมก็ยังจะคงจะพยายามทำสรุปเนื้อเรื่องสไตล์ช่อง NERQ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าเกมของเรานั้นจะมีภาษาไทยแล้วก็ตาม แต่ว่าผมก็อยากจะเป็นช่องทางหนึ่งให้กับสาย skip เนื้อเรื่อง หรือมานั่ง discuss พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่ได้มาถี่เหมือนเมื่อก่อน แต่จะพยายามทำให้ครบเนื้อเรื่องทุกบทแบบที่ผ่านมาเลยล่ะครับ ปี 2026 นี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดี มีความสุข ดวงดี ดวงกาชาปังๆ นะครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปลุยสรุปเนื้อเรื่องเริ่มต้นของ patch 3.0 มุ่งสู่ LahaiRoi ไปสมัครเรียนกันดีกว่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เติมเกม WutheringWaves ผ่าน UID รวดเร็วทันใจ ได้แล้ววันนี้ที่ Richmanshop ถูกกว่าเติมเกมเอง เข้าไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์ เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเข้าไวผ่อนได้ แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้นนะครับ โดยเนื้อความจาก patch ที่แล้วนะครับ ก็คือจู่ๆนั้น ที่เมืองโฮนามิก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น โดยมีอุโมงค์มิติเปิดขึ้นมา แล้วก็มีตัวอะไรบางอย่าง ดูดกลืนความถี่บางส่วนในตัวเราไปด้วย ซึ่งทางแบ็กชอก็ได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว น้องชอคีปเปอร์ก็ยืนยันว่าอุโมงค์นั้นเสถียรดีแล้ว ซึ่งมันจะเป็นอุโมงค์มิติที่นำพาเราไปสู่ LahaiRoi ที่ที่มีสถาบันวิจัยอย่างสตาร์ทอสที่เดียวกับที่น้องชิสะนั้นพลัดหลงจากมานั่นเองล่ะครับ โดยน้องชอคีปเปอร์นั้นก็ได้อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับสถานการณ์ใน LahaiRoi ให้เราได้ฟังว่า ที่แห่งนั้นไม่มีการปรากฏตัวของ Sentinel ผู้ที่คอยปกป้อง และชี้นำผู้คนและอารยธรรม และความถี่ที่ถูกดูดกลืนไปของเรานั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับ Void Storm หรือพายุสุญญตาที่มีอิทธิพลมาจากพลังของเทโนเดียนก็เป็นไปได้ โดยที่ LahaiRoi นั้นมีองค์กรอย่างสหพันธ์ Space Trek ที่คอยทำหน้าที่กำกับดูแล และพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆใน LahaiRoi อีกทั้งน้องชอนั้นยังได้สืบค้นข้อมูลให้เราและบอกกับเราว่า เรานั้นเคยมีประวัติการเข้าศึกษาที่สถาบัน Star Torch เธอจึงได้มอบจดหมายตอบรับเข้าเรียนของสถาบันให้กับเรา เพื่อการเดินทางไป LahaiRoi ในครั้งนี้ เมื่อพูดคุยกันต่อสักพัก ก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินทาง โดยอุโมงค์มิตินี้สามารถผ่านไปได้เพียงทีละคน น้องชิสะจึงมุ่งหน้าไปก่อน และเราเมื่อลำลาน้องชอสุดที่รักจนหนำใจแล้ว ก็ออกเดินทางไปทันที
周波数が。
良い旅を。
ซึ่งระหว่างการเดินทางข้ามมิติในอุโมงค์นั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น แต่เราก็สามารถ landing เกือบจะสวยได้แล้วใน LahaiRoi แต่ก็บังเอิญโดนสาวแก้วคนหนึ่งขับรถเฉี่ยว ซึ่งณนาทีนั้น ณตรงนั้นมีสัตว์ประหลาดหนอนยักษ์อย่างวอยเวิร์มกำลังออกอาละวาดอยู่ สาวแก้วคนนั้นจึงพาเราบิดมอเตอร์ไซค์ซิ่ง แต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่หมวกกันน็อกให้ และพามายังที่ที่ปลอดภัย น้องสาวแก้วคนนั้นนะครับพาเรามาถึงยังสถาบัน Star Torch และเมื่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของสถาบันแล้ว ความรู้สึกปั่นป่วนของคลื่นความถี่ภายในร่างกายของเรานั้นก็ดูสงบลง หญิงสาวคนนั้นแนะนำตัวกับเราว่าเธอชื่อลินเน่ ซึ่งลินเน่นั้นเป็นห่วงเราว่าจะได้รับการบาดเจ็บจากการที่ถูกเธอเฉี่ยวชน และอิทธิพลจาก Void Storm จึงแนะนำให้เรานั้นไปที่ห้องพยาบาลของสถาบัน ซึ่งเรานั้นก็เกิดความสงสัยเช่นกันว่า แล้วทำไมตอนนั้นลินเน่ถึงไปอยู่ในที่ที่อันตรายแบบนั้น ลินเน่พูดกึ่งตลกว่าขอให้เรานั้นช่วยปิดเรื่องนี้เป็นความลับด้วย โดยอ้างว่าเธอโดดเรียนเพื่อไป test รถแต่งใหม่ของเธอแถวนั้นเท่านั้น ซึ่งระหว่างทางที่ไปห้องพยาบาล เจ้าแอบบี้ก็บอกกับเราว่า ความถี่ในตัวเราตอนนี้ดูจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ความถี่ที่ถูกดูดกลืนไปก่อนหน้านั้น ก็ยังคงสูญหายอยู่ ซึ่งทั้งกลิ่นความถี่และรูปลักษณ์ที่เหมือนดวงตาในมิติลึกลับนั้น แอบบี้ก็ฟันธงว่ามันเกี่ยวข้องกับเทโนเดียนอย่างแน่นอน แผนของเราตอนนี้นะครับ ก็เลยจะจัดการแก้ปัญหาโดยการตามหาความถี่ที่ถูกดูดกลืนไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตามหาหญิงสาวผมชมพูที่เราเห็นตอนระหว่างข้ามมิติทีหลัง ซึ่งในอีกมุมกล้องหนึ่งทางฝั่งของลินเน่ก็ดูเหมือนจะมีพิรุธอะไรบางอย่าง ที่ดูแล้วไม่ใช่สาวรุ่นพี่ปี 2 ของสถาบันสตาร์ทอชเฉยๆแน่ๆ แต่ภาพก็ตัดมาที่ห้องพยาบาล โดยตอนนี้ก็มีลินเน่มาสมทบเรียบร้อยแล้ว เราได้รับการตรวจร่างกายกับหุ่นยนต์พยาบาลอย่างนาน่า ซึ่งผลการตรวจออกมาก็พบว่าเรานั้นมีแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อย แต่ความถี่ในร่างกายบางส่วนนั้นขาดหายไป เธอจึงส่งตัวให้เรานั้นเข้าพบกับคุณหมอต่อ เรานั้นได้พบกับคุณหมอสุดหล่ออย่างคุณหมอลุก ซึ่งคุณหมอประเมินว่าความถี่ที่หายไปนั้น ทางห้องพยาบาลเองก็ไม่สามารถจะช่วยได้ ซึ่งแนะนำให้เรานั้นไปตรวจสอบที่สถาบันวิจัย จะดีกว่าและก็ละเอียดกว่าด้วย แต่ที่น่าสนใจก็คือ ท่าทีของคุณหมอลุกนั้น ที่ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับเรามาก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกมาแต่อย่างใด จะมีก็แค่ตอนจากกันที่คุณหมอพูดลากับเราว่า ยินดีต้อนรับกลับมานะ ซึ่งมันก็น่าสนใจมากเลยล่ะครับจุดนี้ และเมื่อเสร็จธุระที่ห้องพยาบาลแล้ว ลินเน่ก็แนะนำให้เรานั้นไปลงทะเบียนเป็นนักเรียนของสถาบัน เพื่อที่จะได้รับตลับเทป และบัตรผ่านไปยังสถาบันวิจัย ซึ่งเมื่อไปรายงานตัวแล้ว เรานั้นก็อยู่ในรายชื่อนักเรียนใหม่ที่ยังไม่มารายงานตัว และเป็นนักเรียนที่ผ่านการทดสอบซิงโคนิสเรียบร้อยแล้ว พูดกันแบบให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ การทดสอบซิงโคนิสนั้นก็เหมือนเป็นการทดสอบคัดเลือก ผู้ควบคุมฝึกหัดจากทั่วโลก ซึ่งเป็นการจัดทดสอบและคัดเลือกโดยวิทยาลัยลาเบลในสถาบัน Star Torch นั่นเองครับ เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก็ต้องถ่ายรูปติดบัตร ไอเรามันก็เป็นสายหยอดซะด้วย ก็เลยชวนลินเน่มาถ่ายรูปไปหนึ่งช็อต แต่ที่ฮาก็คือ แทนที่จะเซลฟี่กันแค่2คน ลินเน่ดันไปขอให้ศาสตราจารย์นั้นมาถ่ายรูปคู่ให้กับเราซะงั้น อีกทั้งยังมีการพูดถึง Exo Strider ขึ้นมาด้วยในการสนทนาในช่วงนี้ ซึ่งเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดเดียวกันแบบ Sentinel เลย แม้แต่ระดับ Sentinel ก็ไม่สามารถยืนยันต้นกำเนิดของ Exo Strider ได้ ซึ่ง Exo Strider นั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้สถาบัน แต่มีดาบยักษ์อันหนึ่งที่สามารถมองเห็นบริเวณสถาบันได้ และนั่นคืออาวุธที่ Exo Strider ใช้ผนึกเทโนเดียนที่มีชื่อว่า Aleph 1 ไว้บริเวณ Strider Gate ซึ่งทางสถาบันนั้นรวบรวมชิ้นส่วนของ Exo Strider มากพอที่จะสร้างห้องจำลองการควบคุมพิเศษสำหรับการซิงโคนิสให้นักเรียนผู้ควบคุมฝึกหัดได้ฝึกเชื่อมจิตสำนึกกับ Exo Strider นั่นเอง ซึ่งนั่นเป็นเทคนิคและเทคโนโลยีของ New Federation หรือสหพันธ์รัฐใหม่นั่นเองล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Exo Strider นั้นยังมีความเกี่ยวพันกับพิธีเปลี่ยนสุริยะของ Spectre อีกด้วย โดยจะใช้สุริยะประดิษฐ์อย่าง Helios ที่สร้างโดยสถาบันวิจัย แทนที่กับแกนปฏิกรณ์บนท้องฟ้าเทียมของ LahaiRoi เพื่อที่จะคงสภาพระบบนิเวศของ LahaiRoi เอาไว้ ซึ่งนอกจากตลับเทปแล้ว นักเรียนในสถาบัน Star Torch ก็มีสิทธิ์ใช้มอเตอร์ไบค์ขับขี่ทั่วไปได้ด้วย แต่กฎความปลอดภัยก็เยอะมากเช่นกัน ถ้าทำผิดกฎก็มีโอกาสที่จะโดนเจ้าหุ่นยนต์ซิกมาว่ากล่าวตักเตือนหรือลงโทษเอาได้นะครับ และเมื่อได้รถยนต์มาแล้วลินเน่ก็พาเราซิ่งไปเรื่อยๆ พร้อมแนะนำสถาบันไปในตัว ซึ่งขณะที่เราจอดพักรถริมทางกัน ชมทางวิวทิวทัศน์ของ LahaiRoi ลินเน่ก็เปิดเผยความรู้สึกของเธอให้เราได้ฟังว่า เธอชอบท้องฟ้าที่ LahaiRoi ที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นท้องฟ้าเทียม แต่มันก็มีความเป็นอิสระกว้างใหญ่กว่าที่ไหนๆที่เธอเคยไปมาเลย ซึ่งระหว่างที่ซิ่งไปที่สถาบันวิจัย ก็มีเหตุการณ์เล็กน้อย คือถนนในอุโมงค์มีสิ่งกีดขวางเต็มไปหมด ซึ่งปกติแล้วเจ้าหน้าที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ไวมาก ซึ่งหลังเหตุการณ์นั้น จู่ๆลินเน่ก็ดูเหม่อลอยไป แต่ก็พาเราไปถึงสถานีรถไฟใต้สถาบันวิจัย ซึ่งเรานั้นจะต้องนั่งรถ Star Torch Express ไปต่อยันถึงสถาบันวิจัย ซึ่งลินเน่มาส่งเราแค่นี้ เพราะเธอบอกว่าเธอจะต้องเข้าไปเรียนรอบบ่าย ไม่สามารถขาดหรือสายได้แล้ว แต่เมื่อแยกกับเราไปแล้ว ลินเน่นั้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้กลับไปเรียนต่อแบบที่บอกกับเรานะครับ แต่เธอนั้นสวมหน้ากากแล้วก็ซิ่งรถออกไปทันที ซึ่งเมื่อมาถึงสถาบันวิจัย นักวิจัยทุกคนนั้นดูยุ่งกันมากเลยล่ะครับ เราจึงเดินสำรวจไปทั่ว และจู่ๆก็มีความถี่ของเรานั้นไป resonance กับความทรงจำของนักวิจัย เจ้าหน้าที่ และนักเรียนของ Space Trek ในอดีต ซึ่งก็ได้ศาสตราจารย์มอนิเอมาช่วยเอาไว้ ซึ่งดูทรงแล้วเราก็คงเคยรู้จักและคุ้นเคยกับเธอ โดยสังเกตจากอากัปกิริยาของเธอที่พยายามข่มเอาไว้ และจากนั้นมอนิเอก็พาเราไปบันทึกตลับเทป
書き込みプロトコル起動。共鳴リンクの準備完了。カウントダウン5秒前。4、3。
呼吸も異常なし。脈もなので、すぐに目をでしょう。目を覚ましました。
การบันทึกเทปนั้นเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ขณะที่นักวิจัยนั้นกำลัง debug ข้อมูลของเรา แต่ก็พบว่าโค้ดความถี่ของเรานั้นกลับไปตรงกันกับบันทึกนิรนามที่มีข้อมูลที่ถูกลบไปแล้วในฐานข้อมูล มอเนเอนั้นก็สั่งให้เขียนโค้ดทับลงไป แล้วเธอก็มอบตลับเทปที่บันทึกความถี่ใส่เทปให้กับเรา โดยอธิบายว่ามันเป็นทั้งเครื่องยืนยันตัวตน และเป็น terminal เตือนภัย Void Storm โดย Void Storm นั้นจะทำลายล้างความถี่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ถูกสัมผัส การพกพาตลับเทปนั้นจะช่วยลดผลกระทบได้ แต่เรื่องความถี่ที่สูญหายไปนั้นจะกู้กลับมาได้ไหม ตัวมอนิเอนั้นก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้เช่นกัน แต่ก็จะพยายามช่วยดูให้เราอีกที และระหว่างที่คุยกันอยู่ ก็มีสายโทรเข้ามาอย่างกระทันหัน ใจความว่าต้องการให้มอนิเอนั้นมาห้ามศาสตราจารย์ทั้งสองคนที่กำลังตีกันอยู่ตอนนี้ เรานั้นเดินตามมอนิเอมายังห้องแลบสุริยะประดิษฐ์ โดยศาสตราจารย์วอร์เรนนั้น สนับสนุนให้เดินหน้าพิธีเปลี่ยนสุริยะตามช่วงเวลาการปล่อยที่ชาวโรยาในอดีตทำนายเอาไว้ ในขณะที่ศาสตราจารย์แอนเซเลมแสดงความไม่ไว้วางใจต่อการคำนวณของชาวโรยา ซึ่งศาสตราจารย์มอนิเย่นั้นมาไกล่เกลี่ยและก็สนับสนุนให้ดำเนินการแผนตามเดิม ซึ่งหลังจากไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับมากับมอนิเย่และเมื่อพออยู่ด้วยกันลำพัง มอนิเย่ก็ชวนให้เรานั้นเข้าร่วมพิธีเปลี่ยนสุริยะ ซึ่งเราก็ตอบตกลง แต่ที่น่าสังเกตก็คือมอนิเย่นั้นออกอาการดีใจจนสังเกตได้ แต่ในทันใดนั้นจู่ๆเครื่องตรวจจับไฮวาเทียที่ใช้สำหรับเทียบข้อมูลกลับถูกรบกวนจาก Void Storm จนควบคุมไม่ได้ และหันเป้าโจมตีมายังที่สถาบันวิจัย ซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิด เรานั้นเห็นลินเน่ที่บอกว่าจะกลับไปเรียน ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าไฮวาเทีย เราจึงรีบร้อนขี่มอเตอร์ไบค์มุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของไฮวาเทียทันที ในด้านของลินเน่ที่หลังจากส่งเราขึ้นรถไฟไปสถาบันวิจัยเรียบร้อยแล้ว เธอนั้นก็มุ่งหน้ามาที่บริเวณทะเลสาบ เพราะเธอได้รับข้อความจากผู้ประสานภารกิจ ที่ตอนต้นเกมเธอได้เป่ากะโหลกจนตุยไปแล้ว ซึ่งบริเวณนี้คือพิกัดสุดท้ายที่ตรวจจับได้ แต่บริเวณนี้ลินเน่กลับพบกับเอ็กโซวอร์มที่ถูกปนเปื้อน และเมื่อลินเน่เดินตามไปเรื่อยๆ เธอก็เห็นผู้ประสานภารกิจของแฟกซิดัสที่ควรตุยไปแล้วกำลังถืออุปกรณ์ประหลาดยืนอยู่หน้าเครื่องตรวจจับไฮวาเทีย ซึ่งมันพูดจาเยาะเย้ยถากถางลินเน่และขู่จะเปิดโปงความลับของเธอ ซึ่งลินเน่ก็กำลังจะเปิดฉากต่อสู้ แต่ไอ้ผู้ประสานภารกิจก็เปิดใช้งานอุปกรณ์ประหลาดนั้นขึ้นมาทำให้ไฮวาเทียปนเปื้อน และหลุดความควบคุมจากสถาบัน และมันก็หนีไป เป็นเวลาเดียวกันกับที่เรานั้นซิ่งมอเตอร์ไบค์มาถึงบริเวณที่ลินเน่อยู่พอดี เราทั้งสองจึงช่วยกันจัดการไฮวาเทียที่ถูกปนเปื้อนนี้จนหมอบลง ลินเน่มีท่าทีที่จะเล่าความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเราฟัง แต่จู่ๆศาสตราจารย์วาเรนก็มาถึง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นทำให้ลินเน่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ ลินเน่นั้นอึกอักไม่สามารถเล่าความจริงทั้งหมดได้ แต่ดีที่เราช่วยยืนยันว่าลินเน่ก็เป็นหนึ่งคนที่คอยควบคุมเรื่องนี้ทำให้วาเรนจึงสั่งให้เราและลินเน่กลับไปที่สถาบันเพื่อตรวจสอบและไต่สวน เมื่อกลับมาถึงสถาบัน ลินเน่นั้นถูกคณะกรรมการของสถาบันสอบสวน ซึ่งหลักฐานที่ลินเน่กล่าวถึงนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้เลย มีแค่พยานจากเราเท่านั้น แต่ก็ไม่ทำให้หลุดจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ เมื่อการสอบสวนจบลง เราจึงเข้าไปพูดคุยกับลินเน่ เธอก็ได้เปิดเผยตัวตนของเธอให้เรารับรู้ว่า เธอนั้นมาจาก New Federation เป็นนาตาชาให้กับรัฐบาล ซึ่งในระหว่างภารกิจหนึ่ง เธอได้รับจดหมายตอบรับจากผู้ที่ตายไปแล้วในเหตุการณ์นั้นโดยบังเอิญ เธอมองว่านี่คือโอกาสที่จะหนีออกจากองค์กร โดยสวมรอยเป็นลินเน่ แล้วมาเรียนที่ Star Torch แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ลินเน่ที่เธอสวมรอยมานั้น คือคนที่แฟกซิดัสส่งเข้ามาแฝงตัว จุดประสงค์ของเธอจริงๆ คืออยากอยู่ที่นี่อย่างสงบสุข ดังนั้นเธอจึงขอให้เราช่วยจัดการเรื่องนี้ เพราะมีศัตรูคนเดียวกัน ซึ่งพอตรวจสอบอุปกรณ์ประหลาดนั้น มันคือเครื่องมือที่ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ Exo Strider สูญเสียการควบคุม และคนที่สร้างเครื่องนี้อาจจะเป็นคนในสถาบัน เธอจึงตัดสินใจเขียนโค้ดทับลงไปในเครื่องมือที่อีกที เพื่อเอาไว้จัดการ ซึ่งเมื่อพาการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ก็สรุปกันได้ว่า แผนการของแฟกซิดัสนั้น น่าจะคือการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์นี้ล่อให้วอยเวิร์มสูญเสียการควบคุม เพื่อโจมตีสถาบันวิจัย ซึ่งเราจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับสถาบัน ส่วนลินเน่จะทำการซ้อนแผน โดยการจะล่อวอยเวิร์มไปยังระบบป้องกันของสเปเทรกแต่ยังไม่ทันได้เริ่มตามแผน ลินเน่ก็ถูกจับ เพราะผู้ตรวจการจับความผิดปกติได้จากโค้ดที่เธอเขียนทับอุปกรณ์นี้ สิ่งที่เราทำได้เลยในตอนนี้ก็คือวิ่งไปหาคนที่ไว้วางใจได้ และเปิดเผยเรื่องนี้ซะ คนนั้นก็คือหมอรุกนั่นเอง ซึ่งสัญชาตญาณของเรานั้นเชื่อว่าคุณหมอนั้นเชื่อถือได้ ซึ่งคุณหมอก็ไม่ได้ยอมรับข้อสันนิษฐานของเราแต่อย่างไร แต่ก็ยินดีที่จะช่วยและคอยให้ความช่วยเหลือ จากนั้นเราก็ไปรอพบลินเน่ที่ห้องพักของเธอ ซึ่งหลังจากการสอบสวนสถานการณ์ของเธอนั้นดูไม่ค่อยสู้ดีนัก เธอบอกกับเราว่าช่วงเวลาที่เธอขโมยมามันคงหมดแล้วล่ะ แถมยังเอ่ยคำลากับเรา เพราะเธอนั้นไม่อยากถูกส่งกลับไปที่ New Federation เธอจึงวางแผนแอบหนีไปทันที
漆黒の路地裏、ささやかれる秘密。
欲望を秘めた眼差し。傭兵からすればどれも日常。たまに思うんだ。もし見上げた先が夜空じゃないとしたら、もし別の人生を選べるなら、どんな代価を支払っても。私は迷わず掴む。学園で過ごす時間は想像以上に楽しかった。明るい廊下、知識を追う仲間、そこで眺める景色、朝の挨拶、どれも目がくらむほど眩しくて知っちゃった。人生ってこんなにも鮮やかで愛おしいんだね。でも売れない漫画のお約束みたいにさ、盗んだ人生はいつかバレて終わっちゃう。
ボイドワームが学園の中に？
ボイドマターバリアが完全に展開されたらここは安全です。列から遅れないように自分の周波数状態に気をつけながら速やかに安全な場所へ向かいなさい。
警告、ボイドマターバリアが完全に展開されています。
バリアが故障してる。
行くぞ。
見て、学園だよ。早く、もっと早く。
一緒に帰ろう。
หลังจากจัดการวิกฤตการณ์นั้นได้ ทุกคนต่างชื่นชมเราอย่างล้นหลาม แต่ลินเล่นั้นรู้ตัวดีว่าเวลาของเธอที่LahaiRoiนั้นจบแล้ว แต่เธอก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจากสถาบัน โดยให้เธอนั้นมีสิทธิ์ได้เรียนที่นี่ แต่เธอนั้นต้องทำการสอบคัดเลือกเพื่อเข้ามาเป็นนักเรียนที่นี่ใหม่ ให้ผ่านด้วยตัวตนของเธอจริงๆ ซึ่งนั่นทำให้ลินเน่นั้นดีใจมาก และยินยอมรับเงื่อนไขอย่างเต็มใจ แล้วเรื่องราวของบทแรก patch 3.0 ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ เปิดเรื่องมาศัพท์เฉพาะเยอะพอสมควรเลยล่ะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอชื่นชมกับทีมงานไทยอย่างมากนะครับ ที่แปลกันจนฝัน ที่อยากให้เกมนั้นมีภาษาไทยนั้นเป็นจริงได้ในที่สุด และก็อยากส่งกำลังใจให้อย่างเยอะๆเลยนะครับ กับการแปลบางอันที่อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่คิดว่าทีมงานนั้นจะพัฒนาและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาอย่างแน่นอน ยังไงก็เอาใจช่วยเสมอนะครับ แต่บอกเลยว่าการเล่นเนื้อเรื่องซับไทยทำให้เรานั้นอิน และเก็บจุดประเด็นสำคัญของเนื้อเรื่องได้ครบกว่า และก็มีอรรถรสกว่าจริงๆเลยล่ะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย